สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยนะคะ วันนี้ ร้านเทียนงามเครื่องหว่านข้าวซิ่งสสุพัตร์การช่างนะคะ ก็ได้เดินทางไปติดให้ลูกค้านะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็ได้เตรียมรถไว้รอแล้วนะคะ วันนี้มาติดเป็น L คูโบต้า สี่ห้าศูนย์แปด นะคะ มาถึงเราก็ บรรเลงเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเราต้องเจาะน็อตสามตัวนะคะ เพราะว่า เป็น L คูโบต้า สี่ห้าศูนย์แปด นะคะ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แนะนำการใช้งานกล้องดิจิตอลให้กับคุณพี่เขาทำความเข้าใจนะคะว่า กล้องดิจิตอลมีสองระบบนะคะ ระบบแรกจะเป็นตัวจานเหวี่ยงเม็ดข้าว ระบบที่สองก็จะเป็นตัวปล่อยข้าวลงนะคะ เนี่ยนะคะ หนาบางอยู่ที่เราปรับหน้าจอนะคะ แล้วก็เหวี่ยงเม็ดข้าวใกล้หรือแบบไกลๆหรือแบบกว้างๆก็ขึ้นอยู่ที่เราปรับหน้าจอนะคะ เพราะทางร้านมี กล่องควบคุมดิจิตอล อยู่แล้วนะคะเนี่ยเลยจ้าเครื่องหว่านข้าวซิ่งสสุพัตร์การช่างนะคะ ระบบหน้าจอดิจิตอลตัวถังสแตนเลสแข็งแรงทนทาน ถังจะใส่ข้าวได้ประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลหรือสองถุงปุ๋ยนะคะ ความกระจายของข้าวก็จะแบบ นี้นะคะ จะเอากว้างกว่านี้ก็ได้ หรือจะเอาใกล้กว่านี้ ไกลๆก็ได้นะคะ ขึ้นกับเราปรับหน้าจอนะคะ ตอนนี้เราก็ติดตั้งอยู่ที่บ้านต้องต้น ตำบลกูกระสิงห์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัด ร้อยเอ็ดนะคะ เรามาเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ เครื่องหว่านข้าวซิ่งตอบโจทย์กับลูกค้านะคะ ประหยัดเวลาประหยัดข้าวปลูก แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ ช่วยทุ่นแรงชาวนานะคะ การติดตั้งก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เลยจ้าเราติดตั้งตรงตัวยานกระบอก ไม่ได้ติดตั้งตรงใบมีดข้างหน้านะคะ เก็บสายไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เลยจ้าแข็งแรงทนทานนะคะ การติดตั้งแบบนี้นะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่สี่แยกทางพาดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่เลยจ้ะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรสอบถามได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด สอง นะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเพจด้วยนะคะ